สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ อ้วน Fat Bike Shop อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีนางฟ้าไมล์น้อยๆ มานำเสนออีกแล้วนะครับ วันนี้มาพบกับ Honda CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ หัวฉีดนะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ คันนี้บอกเลยว่า นางฟ้าอีกแล้วนะครับ ไมล์สองพันสี่ครับผม ไมล์สองพันสี่เท่านั้นครับ ไมล์แท้นะครับ เจ้าของมือเดียวซื้อสดนะครับ ดูแลดีมาก ไม่ค่อยได้ขี่เลยครับ ลองดูสภาพโดยรวมได้เลยนะครับ ถังสวยๆนะครับ สียังสดๆมากเลยนะครับ ชุดสีนะครับ แทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ สียังใหม่ยังกับออกมาจากโชว์รูมเลยนะครับ ยางหน้าหลังเต็มๆนะครับผม เครื่องแห้งๆนะครับ อันนี้คือผมยังไม่ได้ล้างนะครับ เดี๋ยว ล้างเก็บงานให้อีกทีหนึ่งนะครับผม ท่อใสๆนะครับ คันนี้ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับผม ลองดูรอบๆคันนะครับ สวยมากนะครับ คันนี้ใครเอาไปใช้งานนี่บอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ ไมล์สองพันโลนะครับ ราคาผมก็ขายไม่แพงนะครับ สามหมื่นต้นๆนะครับ ถูกมากเลยครับ ถูกกว่าเวฟอีก ใครได้ไปนี่ คุ้มมากนะครับ บอกเลยคันนี้ ยางหน้าหลังเต็มๆ โซ่สเตอร์ยังเต็มๆนะครับ ชุดสีสวยๆนะครับ อาจจะลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับผม ขี่ทางไกลได้เลยครับ คันนี้ผม test มาเรียบร้อยนะครับ สบายครับ อย่างกับรถใหม่นะครับ เกียร์นิ่มๆนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับผม ระบบไฟใช้ได้หมดนะครับ เป็นครบนะครับ ไฟหน้าไฟท้าย ไฟเลี้ยว คันนี้ก็เล่มชุดโอนครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ เรามีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับ หนึ่งถึงสอง วันถึงนะครับผม ต่างจังหวัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวลองมาฟังเสียงเครื่องนะครับ เครื่องนิ่มๆบอกเลยว่าคันนี้ได้ไปคุ้มมากครับ ช้าไม่ได้แล้วครับ สภาพนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผม ใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Channel ให้ด้วยนะครับผมมีรถอีกหลายคันนะครับ ให้ลองชมนะครับ ก็เราอัปเดตเรื่อยๆนะครับผม ไงติดต่อมานะครับ แต่คันนี้บอกเลยครับ รีบเลยครับผมสภาพนี้ เอาไปวิ่ง Grab ไลน์ แมน วิ่งงานหรือทำงานประจำวิ่งทุกวันคุ้มครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ ไปแล้วครับผม